สวัสดีครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหล่าตัวร้ายไรเดอร์ที่ถูกปูมาเหมือนเป็น last boss แต่ไม่ใช่ last boss เข้าใจไหมคือบทปูมาเหมือนจะใช่ แต่ก็ไม่ใช่ซะอย่างนั้น ซึ่งจะมีใครกันบ้างก็ไปดูกันเลยเทนโนจิฮิโรชิจากซีรีส์ Mask Rider Blade เอาจริงใครวะ ผมก็เกือบลืมไปแล้วนะเนี่ย เท่าที่หาข้อมูลมาดูเหมือนตัวละครเนี่ยจะเป็นผู้ก่อตั้งองค์กรบอร์ดขึ้นมา องค์กรบอร์ดก็คือองค์กรที่สร้างเข็มขัดของเบลดเรนเกลแล้วก็การเรนนั่นแหละ บอกได้เลยว่าทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซีรีส์ Mask Rider Blade เกิดขึ้นเพราะชายคนนี้ครับ โดยเป้าหมายหลักของเขาก็คือการเริ่มการต่อสู้ของเหล่า Undead อีกครั้งหนึ่ง แล้วทำให้ตัวเองเป็นผู้ชนะในศึกนี้ เพื่อที่จะสร้างระเบียบใหม่ของโลก แต่การต่อสู้เนี่ยคนที่เข้าร่วมได้มีแต่ Undead เท่านั้น เขาเลยทำการเอาระบบ Rider System ผสานเข้ากับ Undead เทียมที่สร้างขึ้นมาแล้วก็ตัวเอง จนมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ร่างนี้มีชื่อว่า Kerberos Undead ทู ที่มีเลข สอง ตรงท้ายชื่อก็เพราะว่า ตัวเนี้ยเป็นเวอร์ชันอัปเกรดจาก Kerberos Undead ตัวก่อน โดย Undead ตัวเนี้ยจะมีหน้าของเทนโนจิฮิโรชิอยู่ที่ตรงกลางหน้าอก เรียกได้เลยว่าเพิ่มความสยองขึ้นเป็นเท่าตัวเลย เท่าที่ฟังมารู้สึกไหมว่าตัวละครเนี่ยเหมือนถูกปูเป็น last boss นะ แต่ก็ไม่ใช่ครับ เพราะถูกแก๊งไรเดอร์ สี่ คนกับคาไนหรือจิราฟา Undead ฆ่าตายไปซะก่อน ไม่ได้ตายตอนจบไง เลยอดเป็น last boss เลย Classic Worm จากซีรีส์ Mask Rider Kabuto ตัวเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วนะ ในคลิปตัวละครที่โหดเหมือนเป็น last boss แต่ไม่ใช่ last boss ไปดูกันได้ ในด้านพลังความสามารถเรียกได้ว่าเหนือกว่าตัว last boss จริงๆ ของซีรีส์คาบุโตะซะอีกอะ่ะ มีอะไรบ้างอะ่ะ หยุดเวลาได้สามารถเคาน์เตอร์ท่าไม้ตายได้ โอ้โห โหดจริงครับ และเท่าที่จำได้เหมือนจะคืนชีพได้หลายครั้งด้วยนะ ถ้าจำผิดไปก็ขออภัยด้วยครับ แล้วก็ดีไซน์แม่งโคตรเท่โคตรดุดัน ดีกว่าคุณมิชิมะอีกอะเลยพูดได้เต็มปากเลยว่าเนี่ยเป็นตัวละครเป็นตัวร้ายที่มีราศีความเป็น last boss สูงมาก ตอนแม่งอยู่ในร่างคนนะ โอ้โห ตบกาแท็กปลิวซะเป็นลูกขนุนเลย แล้วมันเก่งจนถึงขั้นเอาชนะคาบุโตะในร่างสุดยอดได้ด้วยนะ คือแม่งโกงมาก แต่ก็นั่นแหละครับ เพราะว่าโดนจัดการไปก่อนก็เลยอดเป็น last boss เลย เพราะ Classic World มันมีจุดอ่อนใหญ่ๆ จุดหนึ่งก็คือ มันรับท่าไม้ตายของไรเดอร์พร้อมกันหลายคนไม่ไหว ถ้าโดนไปทีนึงนี่คือตายแน่ๆ แต่ถ้าไม่ตายก็คงอยู่ในสภาพไม่สามารถต่อสู้ได้อะก็ประมาณนั้นครับ Terror Dopan จากซีรีส์ Mask Rider Double ผมบอกเลยนะ ไอตัวเนี้ย last boss ของเรื่องแน่นอนครับ Utopia Dopan อ่ะ มัน last boss ตอนเหลือ ทั้งบทบาทความเก่งและความน่ากลัวน่าเกรงขาม คือมีครบเลยครับสำหรับ last boss อ่ะ และเอาจริงนะ ตอนที่สามารถเอาชนะ Terror Dopan ได้อ่ะ มันสามารถจบตรงนั้นได้เลยเว้ย แต่คนทำอ่ะ มันทำต่อไง ตัว Terror Dopan เลยไม่ได้เป็น last boss Utopia Dopan มันเลยได้เป็น last boss แทนไง เพราะว่า ตอนมันเหลือ แต่เทอร์เรอร์โดพันมันพิเศษยังไงก็เป็นตัวร้ายที่มีพลังเกี่ยวกับความกลัวครับ ก็เป็นพลังที่โกงพอสมควรทำพระเอกกลัวโหหดได้อะคิดดูดิ ในส่วนของดีไซน์ผมพูดเลยว่าแม่งธรรมดามาก ดูไม่ได้ดีไซน์สวยอะไรขนาดนั้นน่ะ เหมือนมันดีไซน์แค่ตรงส่วนหัวกับส่วนขา ที่เหลือคือแบบส่วนลำตัว มันดูโล่งแปลกๆครับสำหรับผมนะ จุดเด่นอย่างเดียวของเทเรอร์โดพันน่าจะเป็นหมวกที่มันใส่อยู่นี่แหละ และตรงส่วนนั้นน่ะมันสามารถเปลี่ยนเป็นปีศาจมาช่วยเทเรอร์โดพันต่อสู้ได้ด้วย แล้วดีไซน์ปีศาจอ่ะผมว่ามันก็ดูแปลกดีนะ ดูน่ากลัวสมชื่อดี Wise Man จากซีรีส์ Mask Rider Wizard คนนี้ก็กรณีเดียวกับของเบลดเลยครับ คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในซีรีส์วิสาดอ่ะ เกิดขึ้นเพราะชายคนนี้คนเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้วิสาดเป็นจอมเวท ช่วยฝึกและมอบไอเทมต่างๆให้ หรือการกำเนิดพวกแฟนทอม เหตุผลคือต้องการชุบชีวิตลูกสาว เหตุผลแค่นั้นเลยครับ แต่ทุกอย่างที่มันทำลงไปเนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเลวทรามมาก คือมีคนตายเยอะมาก เพราะการช่วยลูกสาวเพียงคนเดียวอะ่ะ แล้วในเรื่องความเก่งนะแม่งเก่งกว่าวิสาดอีกร่างอินฟินิตี้ก็ยังสู้ไม่ได้อะ่ะ แต่แม่งประมาทครับ โดนเกรมลินแทงข้างหลังตายดื้อๆเลย คือตายแบบงงๆอ่ะ เข้าใจไหม ในส่วนของดีไซน์ก็เป็นตัวร้ายที่มีทั้งร่างไรเดอร์และร่างปีศาจ แต่ร่างปีศาจเหมือนไม่ค่อยโชว์อะไรเยอะเท่าไหร่อ่ะ ส่วนใหญ่ร่างไรเดอร์มันโชว์เยอะกว่า ร่างไรเดอร์ก็ตามที่เห็นครับ มีความเป็นจอมเวทอยู่นะ ส่วนร่างปีศาจเอาจริงๆนะ มันดูหลุดธีมเวทมนต์ไปหน่อยว่ะ ผมว่ามันเหมือนหลุดมาจากหนังเอเลี่ยนสักเรื่อง หรือซีรีส์เซนไตสักเรื่องอ่ะ คือดีไซน์เหมือนตัวร้ายเซนไตมากเลย ถ้าถามผมว่าผมชอบร่างไหนมากกว่ากัน ก็บอกเลยว่าชอบร่างไรเดอร์มากกว่าครับ Gold Drive จากซีรีส์ Mask Rider Drive จากใจนะ อีตัวเนี้ยมันควรจะเป็น last boss มากกว่าไอตัวซิกมาอีกเว้ย แต่ทาง Official คิดอะไรของมันไม่รู้ ดันเอาตัวซิกมามาเป็น last boss เฉยเลย ทั้งที่บทบาทในเรื่องอ่ะ ดูยังไง Gold Drive แม่งก็ last boss ชัดๆอ่ะ ในเรื่องความชั่วก็ชั่วแบบไปสุดขั้วมาก คือชั่วแบบดำไม่มีขาวผสมอยู่เลยอ่ะ คือมันชั่วตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นมนุษย์แล้วอ่ะ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้รอยมิวออกอาละวาดด้วยนะ ในเรื่องของความสามารถและความเก่งก็เรียกได้เลยว่าแม่งเก่งจนถึงขั้นโกงกันเลยทีเดียว คือถามจริง เอาอะไรไปสู้วะ แม่งขโมยพลังของไรเดอร์หรือว่ารอยมิวตัวอื่นได้อะเอาอะไรไปสู้ก่อน แม่งเก่งจนถึงขั้นทำให้ไรเดอร์กับรอยมิวมันยอมร่วมมือกันได้อะเพื่อโค่นโกลไดรฟ์เพียงคนเดียวอะแม่งต้องเก่งเบอร์นั้นเลยครับ แล้วขนาดรุมตั้ง สี่ห้า คนแม่งยังสู้โกลไดรฟ์คนเดียวไม่ได้อีกอะแล้วโกลไดรฟ์สำหรับผมแม่งน่าหมั่นไส้มากเลย พอโดนจัดการได้ก็แอบสะใจอยู่นะ แต่มันสะใจไม่สุดอะอยากให้แม่งตายอย่างทรมานมากกว่านี้เอาจริงโอมะจีโอจากซีรีส์ Mask Rider จี โอ มาสค์ไรเดอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา นี่ไม่ใช่การอวยแต่อย่างใด แต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ จะมีไรเดอร์สักกี่คนที่แม่งสามารถเอาชนะ Last Boss จากซีรีส์อื่นๆของไรเดอร์ได้ด้วยเพียงการโจมตีเป็นครั้งเดียว ไม่มีอีกแล้ว โอมาจิโอคนนี้แหละครับ เก่งสุดแล้วครับ ในบรรดาไรเดอร์ทั้งหมด ถามว่าทำไมโอมาจิโอเหมือนถูกปูเป็น Last Boss ก็ดูสภาพดิครับ มันคือพระเอกในโลกอนาคต ที่เข้าด้านมืดและกลายเป็นจอมมาร ก็เลยเดาไปไกลเลยว่าพระเอกในยุคปัจจุบันอะไปปราบตัวเองในอนาคต แต่ตอนจบกลายเป็นว่าพระเอกกลายเป็นโอมาจิโอซะเอง แล้วก็ไปปราบ Last Boss ของเรื่องอย่าง Another Decade ได้ แล้วไม่ได้เข้าสู่ด้านมืดแบบเต็มตัวด้วยนะ พอแปลเป็นโอมาจิโอก็ใช้พลังที่มีอยู่อะ reset ทุกอย่างขึ้นมาใหม่ แล้วก็จบซีรีส์ จี โอ ไป ก็จะประมาณนี้ครับ ในด้านของพลังความสามารถก็บอกได้คำเดียวครับ โกงแค่นี้แหละ ในด้านดีไซน์บอกเลยว่าในซีรีส์ จี โอ อ่ะ ผมชอบดีไซน์ของโอมาจิโอที่สุดแล้ว มันดูเท่ ดูขลัง และดูน่าเกรงขามมากเลยอ่ะ ใครที่ชอบเหมือนผมก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ อาร์คจากซีรีส์ Mask Rider Zero One มันคือปัญญาประดิษฐ์ที่ต้องการทำลายมนุษยชาติโอ้นึกถึง Skynet จากคนเหล็ก Terminator เลยอ่ะพล็อตเรื่องมันคล้ายๆกันอยู่นะ แค่ไม่มีเดินทางข้ามเวลาเท่านั้นเอง แล้วก็ตามที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปนะครับว่าจริงๆแล้วอ่ะอาร์คอ่ะมันคือ last boss ของซีรีส์ Mask Rider Zero One เว้ย แต่เนื่องจากปัญหาโควิด มันเลยต้องมีการปรับเปลี่ยนบททำให้ตอนจบอะ last boss เป็นโฮโรบิแทน แล้วบทบาทของอาร์คเอาจริงๆในเรื่องของ Zero One เนี่ยอาร์คอะเป็นตัวละครที่ปูมานานแล้วนะ แล้วพอโผล่มาจริงๆอะแม่งก็เก่งจริง เป็นตัวละครที่เก่งมากคือพวกพระเอกสู้ไม่ได้เลยครับ แล้วร่างไรเดอร์อ่ะมันก็เท่จริงๆนะครับ แต่ส่วนตัวผมมองว่าไอ้ร่างไรเดอร์อาร์คซีโร่เนี่ย มันเหมือนไม่ใช่ร่างสมบูรณ์อะร่างสมบูรณ์ไปอาร์ควันนู่นเลย แม้ตัวของอาร์คจะไม่ใช่ last boss แต่ตัว last boss อย่างโฮโรบิที่มีร่างใหม่แล้วร่างใหม่เนี่ยก็ยังใส่ความเป็นอาร์คมาอยู่ดีอ่ะ ราชาแห่งความมืดจากซีรีส์ Mask Rider Gotchard คือภาคไทยผมยังไม่ได้ดูแล้วอังกฤษอ่ะมันเรียกว่า Dark King อ่ะ ก็เลยขอเรียกราชาแห่งความมืดแล้วกันนะครับ ใครที่รู้ว่าเวอร์ชันไทยเรียกไอ้ตัวร้ายกลุ่มนี้ว่าอะไรก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ ก็ตามเนื้อเรื่องที่ผมเข้าใจนะ คือไอ้สามตัวเนี่ยมันเคยเป็นหนึ่งเดียวกันมาก่อน และตอนมาโลกมนุษย์แม่งก็แบ่งร่างตัวเองเป็นสามร่าง ก็คือ สาม คนนี้แหละครับ และมีชื่อเป็นของตัวเองด้วย เรียงจากซ้ายไปขวาก็คือกีกิส เจอร์แมน และอาเกเลีย และใช่ครับ ราชาแห่งความมืดเป็นผู้สร้างกริออนขึ้นมา คือกริออนมันเป็นหุ่นเชิดของไอ้พวกนี้อีกทีหนึ่ง แต่ไปไปมามา กริออนดันกลายเป็น last boss เฉยเลยครับ ไอ้พวกนี้ก็คือถามจริงนะ มาทำไม มาเหมือนไม่มาคือเนื้อเรื่องอ่ะมันไม่ได้เล่าไอ้พวกนี้แบบเล่าละเอียดขนาดนั้นอ่ะคือไม่ได้เล่าเลยมากกว่าก็ซีรีส์ก็อตชานะครับอะไรที่มันควรจะเล่าก็ไม่เล่าอะไรที่ควรจะเล่าตั้งแต่ช่วงแรกก็มาเล่าช่วงท้ายทำให้เวลาเล่าช่วงท้ายอ่ะเหมือนรีบอ่ะทำให้แบบไม่เล่าไอ้พวกนี้แบบชัดเจนอ่ะจนสุดท้ายราชาแห่งความมืดที่เหมือนจะเป็นตัวร้ายใหม่ก็มาเป็นตัวประกอบซะอย่างนั้นอ่ะทั้งที่พลังความสามารถของไอ้พวกเนี้ยมันเก่งมากเลยนะก็น่าเสียดายครับและคนสุดท้ายบ็อกก้าจาเดกจากซีรีส์ มาสค์ไรเดอร์ กาโบครับตอนโผล่มาใหม่ๆนะโอ้โหราศีความเป็นบอสชัดเจนเลยครับแล้วตำแหน่งของพี่แกก็ไม่ธรรมดาด้วยประธานาธิบดีแห่งโลกกรานิวแล้วบ็อกก้าเนี่ยมันมีทุกสิ่งที่ลาสบอสควรมีครับความเก่งความทะเยอทะยานและความเหลี่ยมความฉลาดคือชงมาให้เป็นลาสบอสชัดๆเลยอะ่ะแล้วเท่าที่เคยได้ยินมาดูเหมือนทางทีมงานเขาจะตั้งใจเปลี่ยนตัวร้ายกลางเรื่องจากสโตมัคเป็นตัวร้ายกลุ่มอื่นแทนก็คือตระกูลจาเด็กเนี่ยแหละครับแต่ก็นั่นแหละทุกอย่างเริ่มด้วยสโตมัคก็ควรจบที่สโตมัคลาสบอสเลยเป็นแลงโก้ไงในด้านของพลังก็ถือว่าแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะแล้วไม่มีอย่างหนึ่งที่โกงมากคือพลังวาจาสิทธิ์พูดอะไรคนนั้นต้องทำตามถือว่าเป็นพลังที่โกงมากแต่สุดท้ายก็โดนร่างพิเศษของกาบูกระทืบอยู่ดีแล้วในด้านของดีไซน์ก็บ็อกก้ามันดีไซน์มาจากคาทูลูนะถึงจะไม่รู้รายละเอียดเชิงลึกแต่ผมก็รู้นะว่าเป็นตัวตนที่ทรงพลังแค่ไหนบ็อกก้ามันเลยดูมีความพิเศษอะแต่ดีไซน์แบบร่างปีศาจเต็มตัวผมว่ามันดูสายพละกำลังมาไปหน่อยนะนึกว่าจะเป็นแบบดูคล่องแคล่วกว่านี้แต่แบบนี้ก็ไม่ได้แย่นะก็โอเคแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับคิดเห็นยังไงก็เมนมาได้ครับแล้วถ้าคิดว่ามีตัวร้ายตัวไหนที่เหมือนปูมาเป็น last boss อีกก็เมนมาได้เหมือนกันครับแล้วถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วยสุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ